การกลับมาคว้าชัยชนะอีกครั้งเตียนคลับ ประเภทศิลปะบังคับม้า Dressage ประเภททีม ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมนักกีฬาขี่ม้าไทย นำโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี สร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองในประเภทศิลปะบังคับม้า Dressage ประเภททีม จากศึก FEI Asian Championship สองพันยี่สิบห้า ทีมไทยที่ลงแข่งขันประกอบด้วย สี่ นักกีฬา และทำคะแนนรวมได้ สองร้อยห้าจุดแปดห้า คะแนน นำหน้านักกีฬาจากอินเดียและฮ่องกงที่ตามมาอย่างใกล้ชิด การคว้าแชมป์ครั้งนี้ไม่ได้แค่เป็นชัยชนะด้านกีฬา แต่ยังเป็นสัญญาณว่าวงการขี่ม้าไทย พร้อมยืนหยัดในเวทีเอเชียได้อย่างจริงจัง และยกระดับมาตรฐานกีฬาขี่ม้าในประเทศให้ก้าวหน้าต่อไป ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยทุกคน และขอเป็นกำลังใจให้กีฬาไทยทุกคน ให้ชัยชนะนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่รักกีฬา